อันนี้แบบนี้คันนี้ของเราโดยเรเปลี่ยนอาอ๋ออ๋ออันคันนั้นนั้นลุงลุงแกซื้อให้เยยซื้อให้อันช่นางบัวโอยตอนนั้นบุเยอะเลยอ๋อบัวเม่นอันนี้บ่วใส่เม่นนะเปลี่ยนเอาเออไปกิบว่าคันนี้บ่แม่นเนาะอืมถ้าอย่างไรแบบนี้เราเปลี่ยนใื่ไหมครยอ ไปทางไหนฝูนงมือนี่คือบัเห็นรักอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนนั่นเลยอืมเอรถหายว่าจะไปลำนารถไปลำพอน้าที่อยบัวำเลยบีนี่บ่เออสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเ,เบงิดสูชคู่สูคนพี่น้องเนาะเบิรสมองสุบอนวาสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกรา,ราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกตัหนึง่ง พ่อๆพอกับช่องยูทูบของววิงญายใจกันด้วยเพียงเนาะคือเดิมโอ้โอบอ,อ้าวแห้งผิดอ่าบรรยากาศอยู่ว่านเพื่อนของน้องถ่ายาเพื่อนนองเผยทองก่อนนองเลยหลังจากที่เป็นล็อกบ่อนล็อกค่ะคือบโบเห็นเข่าไงช่างประตูประตูคือว่าอยู่คนละที่อือคือบโบเห็นเข่าหูเขายัง ดึมเอาไม,ม้หมอกมาได้พี่น้องในเบิร์กเพื่อนนั้นเขากับพวกได้ตั้งแต่เพิ่นเห็ปดหประตูแล้วยังว่าได้มาถ่า,ายพ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิง่งกในชมน้มกันนะพี่น้องเมื่อกี้ก็มีโอกาสมีเวลาก็เลยขอมาถ่ายยังได้กะเป็นกำลังใจให้พี่น,อนอ้องเอฟซีเนาะห่อนแห้งพี่น้องเลยเนาะห้อนแห้งอบเอาเกินประหอัน ngăn phun nè, ừ, uhm. khử chung phun xịt thuốc nhỏ ngay nọ, phun lại xịt thuốc vô, khử đẹp nhàng. มันั่นนี่อย,ออยู่คือไว้ตากแดดแทนรองจอยรถนี่ฮะรถนี่คือไว้ตากแดดแทนหอนได้รองจอยนั่งทางนีน้มานั่งอยู่เบื้องนี่มันเย็นนไงหอนเอาใช่ไหม มันเด็กมีดมมียัางไงพี่นเราไงที่เวืองนี่เนาะดมมันกับสีดวงเลเป็นอันเหมือนยังยังโดดกับเป็นไะยานฮทะมาซื้อรถใหม่ปะอันซื้อรถให้ไอ้จอยนี่นมัไอ้จอยเปลี่ยนเสาคันนี้ฮะซื้อรถให้ไอ้จอยชื่อนั่นนี่อันไหนโดยอันนี้แบบันนี้คันนี้ของเราโดยเราเปลี่ยนเอาอ๋ออ๋ออันคันนั้นนั่น นุงลุงแก้ซื้อให้เหื่อยซื้อให้ทั้งวัวโจยตอนนั่นบ่อเอยอบวมนนี่บ่ใช่บัวมนนะเล่ออไปกินปลาคันนี่บ่แมินเนาะอือยางไแบบนี้รถเปลี่ยนเพื่อไปทางไหนฝุนมือนี่คือบัวหินนะเดี๋ยเพื่อนอยู่เพื่อนนั่นยออ เธอถดนหายไปที่ไปทำหน้ารถนไปทำข้อหน้าที่ไ <No. S 1> ปทำเลยวีนี่บอ <No. S 1> เอสทางเป็นเนาะพี่น้องอย่างใครแต่ว่ามันลายคนพี่น้องเหม่เนาะใครแต่ว่าลายคนลายนั่นพี่น้องเหม่เนาะอบอ้าวหอนแห้งอะไรพี่น้องเหม่ ไม่ทำเราโบกกินะจะทำเราโบกกินทำไมจักเอาไว้ต่อเถ,อ,ถอะเราได้มาในไรเนาะในคุคิดคิดว่าเมื่ออื่นคิดว่าชิชวนนั้นกันพะกันนั้น แก่เสาแกยังออกไก่เหนในในเมืองนะ่ะมาแดดตึกนประสบทำวาสีเฮ็ดเบี้ยงเงินเถือนองไม้นี่ก็อีากจะมาถาม้ถาถามเมืองลุงช่างอีกทีนึงเผัวเนหะ็นอยู่กินกับมีแต่หน้าจะเป็นชุมเจ้าเนาะน,น,น,น้องๆน้ำกันหนินะช่วยกันหนินาาะผัวเอาคนเถือนไก่ด้ ถ้าปกติอยู่บ้านเฮาเนี่ถ้าอยู่บ้านโ่เวียงเองเนี่งานหมันงานโคนี่ใบรุ่นแทบกิบบมีเลยมีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นไปว่ากันนะคื่ไออันจนเท่าบัดแต่งบัดยังพูนั่งจังสิมีัยรุ่นทั้งนี่ตามที่เห็นมาเนี่ยอยากกับผู้เพื่อนเนาะอยากกับผู้เพื่อนอเพิ่นมีแต่เห็นแบบนี้โกนนะนะ้าผู้ได้โบมีผู้ได้บุญยหญ่แตง่งเลยกะ คือว่านั่นแหละหากเตเตทั้งนี้นี่นี่นี่เด้อทั้งนี้เพิ่นคืออันโบเตือโบคือกันแบบว่าเข่าวันชาอยู่กับโคไวบโคกันนี่นะเพิ่นเคยบอกอยู่บอกโม่บอกเนี่ยยันมาได้ยินเพิ่นบอกอาอยันวะยันมาเผู้เฒ่าเผื่อเพิ่นบอกเด้อนำนำบ้านนำอย่างเด้เฒ่าเผื่อเพิ่นบอก ออกคนสาคนดูเอ้ยจังเอาลูกเอาเมียจังเอาลูกเอาผัวแบบนี้เด็นายบ้านนายเมืองเป็นคนเบะนี่เต่อพอาพ่นว่แถวไก่กันลองจับเชียงตัดใหม่แต่ยังบ <c oughs> ุญบัน กินข้าวกับยังมือนินยังยังทานได้กินด้อยคิดว่ากินคิจกินกับยังมือนังพวกหูทากอหน้าก่อนเลยว่ะโอ้ยทาลุงแก้วมาแต่ในเมืองพุทธโอ้ยนั่นถ้าว่าคือที่เขาเคยบอกกันเนาะถ้าว่าสมมติว่า ใหญ่เพิ่นซื้องัวให้เลี้ยงอดีนเจ้าสิกุ้มนี่มันอยู่บ่ดอยฮะกุ้มแบบบ่ได้คิดจักทีว่าคิดว่ากุ้มนะบ่ดเจ้าสิหาหญ้าหาตองเลี้ยงมันได้บ่จุงตามคจุงตามคดเอออือยนว่าอันเอามายนว่าบ่กุ้มบ่หยังะนว่าสิกุ้มอยู่เนาะดอือเอามาได้เฮ็ดให้มัน โจยมันแห่งของ่อาอแบบน,นั้นบ่ได,ได้เลยเราต้องกลาววาเขากุ้มหัวจังนั้นแบ้ที่บ่ได้เป็นภาระของคนอื่นนะว่าเลยยัน่าเอามาได้รทิ่มหาแต่ประพนประพนบไ่ได้เดยยอืมปวดอ่า เวียกงานด้วยทำหมิว่าเหตุเวียกเหตุงานทางนี้เนาะในเมื่อเราเหตุเวียกเหตุงานแบบว่าเราสามารถอ่าเดินจบแทนยังเบรงได้เนาะไปเหตุเวียดมันบม่ได้เป็นมันสิบงหนุงยากกันบวกับเบียดกันอย่างกับโมโหและทางไกลกันไปทางไกลกันไปทางไกลกับเมนประพลคือก๊อ นะพี่น้องนี่เนาะเพราะว่าทางอันบ่เวียงคุยกับเอื้อยเพิ่นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าอ่ามันสิบ่ยากบ่บ่เวียงอันถ้าว่าอ่าซื้องัวให้อ่าน้องจ้อยเ้งจังเื่อไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานทางไกลเนาอันนี้ก็ตามที่อ่าในความคิดของ่เวียงนี่เรื่องเวียเรื่องงานนี่มันมันก็ยังบ่แน่บ่นอน มันโบเนอนเสมอไปคือทางทางเวียกของดุงลุงชาง่างทางไกลเราไปเห็ดทางไกลนี่คือม่าเปนเวียกเกี่ยวกับมาทายบุญหรือว่า YouTuber, วยูทูบเบอร์เนาะถ้าเห็ดในบริเวณแถวๆนี่นั้นมันเวียกในอั้นชาวบ้านชาวบ้านนี่ถ้ายู่บ้านอื่นก็เพิ่นกต่จีจ้างได้บ้านบ้านเนนาพิน่นนะนะพี่เนาะ เป็นะชี isk, AM, aji, al, итай, problems, jaar, ้จ้างสร้างแถวใกล้เพ being ื yeah pair, electric, also, ầu, okay. ่อความสะดวกสบายอยู s <S s left, <S ่แล้เขาน่ะมันโมเมนต์แบบถึงขันว่าผู้รับเหาก็สร้างแบบงานใหญ่ๆอะไรน่ะมันโบเว็นะนั่นคือตรงช่างนี้อ่าตกแเล่กับเล่ากับสิวนเวียนอยู่ในในกลุ่มในบ้านนี้ถ้าเป็นงานน้อยงานโบวใหญ่บางเือบางทีเราก็เฮ็ดกับอ่าผู้เฒ่าเนาะเห็ดกับผู้เท่าเฮ็ดกับหมูเพิ่นพี่น้องไงเนาะ เห็ดกับผู้เฒ่าเห็ดกับหมูชุมเพิ่นเองแล้วก็อาจจสิบอรอนีน้องๆฝ่ายนํานะพี่น้องแบบว่าเพินเ่นเฮ็ดปั่นกันเองนะแบบว่าบ่ได้แม่นรับเมาแต่ว่ายามแดงอ่างวงคุยทางนี้เขากระสีโอ,นะอยเนาะโดยยปอเขาสีโอยมีแต่ว่าตอนแดงเนี่ยไปเบิ่งไปเจาะนออืไปเบิง่งไปเจาะว,ว่ามันนั่นอ่า ยังอยู่บน้องเนาะพอหอนยามผลยามไห้ยยมหน้ายามไห้ยย้าหน้าเดขาสิผููประกาศอ่าเค้ผูกไว้เลยไม่บอกให้ไปทั้งใดถ้าไปกินเขากินหน้าของเขามันได้รับใส่รับใจบกเคยมีอยากขึ้นอยากไล่บอกอโม เคยเดี่ยงของคนอื่นอยู่บ่เคยฮะเคยเคยเดี่ยงงัวไปงัวงอ่เดี่ยงจ้างบ่คือว่าในอะไรเลี้ยงทีชื่อนี้หเดี่ยงไงเพื่อนในชื่อนี้โดยเออมันม้วนบ่เดี่ยงงัวโดยตะกี้นัหน่อยม้วนเลยจุดหละทีมันขี่บ่ได้เลยจำได้จำหนึ่งเนาะงัวมันจะไปขี่ได้บ่งัวเถิกใหญ่แล้วขี่ได้อื เนี่ยงัวกระมวนบ้านนี้พี่น้องมีความสุขที่น้องจยะมันบ่ได้ไม่ได้ทำ่าซื้อก็บม่ได้คิดว่าจะซื้อกันงัวเถิกให้ทว่าซื้อน่ะจะเป็นซื้อเป็นงัวแม่เพราะว่างัวแม่เนี่มันฉีได้ลูกได้ยางมันตัวเถิกกจนเท่าเอาลูกเอายางมันพุ่นแนะตัวเถิกนะจนเท่าเอาลูกเอายางมันว่าตัวแม่เนี่ อ่ามันสีเพรพื้นว่าง่ายซะคำเฮาเบิง่งโตไปอ่าสีชาหาปีเนาะสมมุติว่าเผื่อเจ้ามีพอกมีครัวไปมันกระจกอายเติบแนะลูกเต่าหรืองวงบางตัวในปีละลูกปีละลูกคไนได้เนาะทองของบะทรงแล้วซื้อบางแดงนี่ใหญ่แต่บ่ใหญ่แต่เราห้องยังบเหินอ่าเจ้าไปลำนาบาชงเหน็นไงงวงไปใช้ไหมงวง ซื้อปลาไว้งัวคนหน่อยสินะบอกเยเลยเออเห็นเบอส่งเราห้ฮู้จักนั่นแด้พี่น้องแลบบ้วเราซื้อซื้องัวไว้เงินพอสร้างเอา,หาให้แน่เงินนั่นเอาหมอให้เพิ่นแน่ซื้องัวไว้น้ำอ่าว่าต่อไปมันก็เป็นสิงคองที่เฮา,าสะสมพมาได้พี่น้องถ้าเฮาเดือดร้อนเนาะเป็นงัวเป็นหยังก็ มันเพยมันพื้นนะก็เขากับขายนู่นนั่นนี่ได้แค่นะพี่น้องใดรโทรมาบัมืนคุณโทรมากินข้าวไปจักย,ย,ยังถ่ายคลิปยูใช่หรอโบอ้คุณฉันยันกับพวกขี้อย่างมีนะแถวนี้เนย ถ่ายคลิปอยู่จังหน่อยอย่างเมื่อขวัญญาณกับบุคคลอยากมีแต่บางช่วงตอนนั้นทันเหตุเฮืหตุผลยังอันพอมีสัญญาณอยู่แต่ลงคลิปกับโงได้์นี่ไนงะนี่นะไงถ่ายยังถ่ายคลิปอยู่ด้วยยังถ่ายคลิปอยู่ พี่น้องเลายคนกระทรอ่เมื่อกินข้าวกินน้ำแต่อายนะชี้ิชีวาได้กินน้ำดอกเพราะอายกินนะอายกินอายกระเด็นเข้ามาแต่ว่าถ่ายคลิปจบใล้เจ้าเมื่อกินแต่ว่าดุงมาแล้วก็ให้เราออกมาพี่าพี่เวียก,กับเรา อันนี้น้ำน้ำผลมักคือน้ำจะเป่น,น้าเป่งโอ้น้ำไม่ปะข้าวเป็นใช่คิดว่าน้ำผลตอนคืนนอนจากมุ้งขุมมือนจันงม่วงไพยจะโทรว่าหายเจ้าเมื่อพุ่นเมื่อเ้านินเอ้ย mưa nhắn chắc phim mì việc quên mẹ mưa chị biết chị nhắn cho có về đâu như bó mưa bó mười về. mười bó mười bó mười bó ตัวได้อายุพี่น้องเพิ่นไปตึกเบ็ดตึกปลามื้อนั้นก็พอได้กินนากับมันหาได้อเนนไม่ได้อันนั่นหรอกก็เป็ดบูชายึงมาก็สิฉลาดหาในอยู่ในกินเข้าไปหาชาวแดงอ่อนบนโบชักคว้มไปหาอยู่หากินนั่นจักหยังระว่าบ่เคยหากินไปทางใดก็อายดอกบ่ามีแต่นั่นธหาเฮาอาย่ะคือว่าอดน้องจอยต้องอายหยัง ทำมาอายในบัดเฮาบ่มีเนี่ยเฮาเฮาไปขอลมูกินนะเฮาอายทำมาเฮาอันแบบนี้นั่นต้องอายแต่มียังกะไปรถหารถหาอยู่หากินเงยอยู่ในกินเอามายังมะม่วงมะม่าเบิดบ่เดียนเบิดเลยเบิดแล้วเนาะเลยอ๋อ เข่ายัางอยู่เข่าบ่ยังอยู่ยังไรแต่บ่ย,ยเดี๋ยวมือใหม่ไอ้เข้ามาได้ไอ้จีอ่าชื่อในอยู่ในกินชื่อมา,ม,า,ม,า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 อม่าปลากระปองมายังเข้ามาเมียนกินบัดไปอันเห็ดโตเห็ดเทียงขนไดพี่น้องนะไรเนาะชื่อในอยู่ในกินข้อทางอันถ้าปุ้ยใหญ่เป็นงเงินมาให้ไว คือยอยู่ในกินในตอนเห็ดเทียงเห็ดยังแต่เช่คุยกับนุงแก้วในเรื่องอว่าสียเห็ดมือไรขไะพี่เราไงเนาะว่าเฮากับคุยกันกระเพินแต่ก่อนพึ่งกะยังมาได้ระพุทักในไม่ี่คำว่านั่นนี่ยมีแตชเอาออกมาเก็บไว้พี่แต่ม <Okay. S 1> าแล้วเฮาเสีเห็ดํำไรแล้วเอาใส่รถไทยจ้เาเกลไป <No. S 1> เอาใส่รถไทยจ้เาเกลไปแหละขมาเฮาไปป้าไว้พุ่นเนยย้ำเชีย เห็ดพอได้อ <No. Fine. S 2> no. ่าได้อยู่ได้เศร้าพอเฮาเห็ดเฮาบ่้ได้อยู่ประจําอยู่แด้อยู่นานเขาเฮาสเลี้ยงหันเลียงนี่น่ะมีแต่ว่ามาเลียงอยู่พี่มาเลียงอยู่บ้านพี่ใครในี่อยู่หน้านี่กําป้าไว้กับเฮียเนาะเป็นไก่เป็นกาเป็นนันเป็นนี่่าเฮาบ่้ได้อยู่ประจําเ้หลักแล้วนี่คือวังปลาลักนี่คืออยู่เพื่อนพี่ไห้มันสะดวกสบายอมีพื้นมีไผ่มีน้ามีไน้ไส้นั่นเพราะอาศัยว่าเฮาไปลําให้ลํหน้าเอาลํหน้าแล้ก็ เราก็ต้องเข้ามาบ้านคือเกาเราดำหน้าเดียวเขาเข้ามาบ้านมันย่ามมันนั่นเลยเขาจงย่ามเกี่ยวเลยเขาจงไปแต่ว่าย่ามเกี่ยวนี่ต้องในโน,โน,น่น,นเลยตรงในเผาเนาะสำหรับหน้าน้องจ้อยนี่คือตามในในในความคิดของหมอเวียงนี่เกมาเฮืน่นพี่กได้เขาเกมาบ้านในพออยู่บ้านนี้ รถปั่นเขามันก็สิมางมากไงทางมันสบายเลยเก้เขาเกี่ยวได้ํำได้เลยเขาเขาออามาแบบนี้นกเกี่ยวได้ํำได้เลย,เ,ย,เ,ลยเขาออามาเลยอันอามาโฮมเฮือนบัก,การันไลน์เลยยังพากันเก้มือแบบนี้นะนน คนปลาใบคำให้นาพีกายนี่ชุมเจ้าไปเห็ดพิกายนี่ยังคนหลักเป็นโพนมันเป็นพอนเขายังหลักเนาะก็าบอกเกี่ยวแห้งเตื่อเมันแก่แห้งๆเนี่ยเขาเกี่ยวแล้วเขาขึ้นเราบอกปกตินะชุมเห็ดนั่นนะตาให้มันแห้งอะไรอานีเอางแม่เจ้าเขาขึ้นรักจะพกายมูนีนอนเนาะนี่นอนนอนไงเนาะในเดือนเหมือนนี่มีแต่ว่า เจ้าเมื่อกินเข่าเลยมาได้จังออกมาพี่อ่าลุงแก้วก็ออกมาพี่แต่อยู่ในพุ่นมันเสียงรถเสียงยังอ่าอย่ามคุยกันอยู่พี่อยู่นอกพี่แต่มันสบายเดี๋ยวอาชีพฮะตัดคลิปกันยังถ่ายอยู่นอกพี่เด้ออ่ามากินเข่าได้ยังออกมาอ่าสบายดีอยกซีก็อ้วยสบายดีด้วยอ่าขี้นองละเมือลหพี่น้องประมาณนี้ในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดกันไลก็ต้องกราบขอโทษขอใครละลาย สบาดีไม่แห้งมาสกูลสุกคนทางฝัางทยฝทางลาวหรือว่าทางต่างประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพนอนี่น้องกันเนาะอ่าขอก่าวคำว่าสาบายดีสาบายดีมาสกูลสุกคนเด้อเนาะ